สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมา นำเสนอหนังสือ เรื่องดงไม้นะคะ ซึ่งเป็น คำประพันธ์ของอาจารย์บุญธรรมเอี่ยมสมบูรณ์ ซึ่งท่านได้เผยแพร่เป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2517 อาจารย์บุญธรรมเอี่ยมสมบูรณ์ถือเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ได้รับการยกย่องจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ท่านเป็นคนชัยนาท แล้วก็ แต่งหนังสือเอาไว้หลายเรื่องหลายวงการมาก แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็น ทรัพยากรบุคคลที่สำคัญที่เผยแพร่ ชนิดและลักษณะของพันธุ์พืชสมุนไพรจนได้รับ ฉายาจาก อาจารย์ชยันต์พิเชียรสุนทรเอาไว้ว่าถือว่าเป็นบิดาแห่งพฤกษศาสตร์พื้นบ้าน ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลย เรามาดูคำชี้แจงจากการจัดพิมพ์หนังสือเรื่องดงไม้ว่าที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าถึงเนื้อหาที่รวบรวมพันไม้ท่านบอกเอาไว้ว่าหมื่นกว่าชนิด หมื่นกว่าชนิดนะคะ แล้วทุกวันนี้มันเหลือต้นไม้ที่เรารู้จักกันอยู่กี่ชนิดลองถามตัวเองดูนะคะ คำชี้แจงท่านบรรยายเอาไว้ว่า เรื่องดงไม้เกิดขึ้นเพราะข้อแรกตั้งแต่จำความได้ผู้เขียนเห็นแต่ต้นหมากรากไม้หลายชนิด เติบโตท่ามกลางดงไม้ รักและหวงแหนต้นไม้ ข้อ2 ญาติผู้ใหญ่และท่านผู้มีอุปการะคุณหลายท่านเป็นหมอแผนโบราณ ได้เคยรับใช้ท่านในการเก็บสมุนไพรหลายปี มีความรู้เรื่องต้นไม้ต่างๆพอสมควร ข้อนี้ทำให้หลายคนคิดว่าผู้เขียนเชี่ยวชาญต้นไม้ มักไต่ถามเสมอๆ ได้ตอบไปเท่าที่รู้ ส่วนที่ไม่รู้ก็นำไปสอบถามผู้รู้ ต่อไปอีกเป็นการเพิ่มพูนความรู้ไปในตัว ข้อ3 เมื่ออ่านวรรณคดีที่เป็นบทร้อยกรองตอนชมดง มักนำมาขบคิดและทายกันระหว่างเพื่อนฝูงว่าได้แก่ไม้อะไรบ้าง ข้อ4 เมื่อแรกรุ่นชอบเครื่องรางของขลังมาก ไม่ว่าในทางคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยม นอกจากจะเสาะหาที่สำเร็จรูปแล้วยังได้เรียนวิธีทำอีกด้วย ขอนำมากล่าวในที่นี้เฉพาะที่เกี่ยวกับไม้สักข้อหนึ่ง ด้วยเห็นว่าเป็นของแปลก เพราะตำราที่ได้เรียนเข้าใจว่าจะเป็นตำราเก่าแก่มากตำราหนึ่ง ด้วยยังไม่พบของผู้ใดเหมือน นั่นคือตำราทำ ศิวเพศหรือศิวลึง รู้จักกันมากในนามขุนเพชร หรือปลัดนะคะ ก็คือปลัดขิกในยุคปัจจุบันนี่แหละ ตัวศิวเพศแบ่งเป็น3ท่อน ท่อนโคนหรือฐานทำด้วยไม้คูณ ท่อนกลางหรือลำตัวทำด้วยไม้ราชพฤกษ์ อันนี้เป็นที่มาของ บทความที่อาจารย์ชยันพิเชียรสุนทรท่านได้ให้ประเด็นเอาไว้ว่าคูณกับราชพฤกษ์เป็นไม้คนละต้นกันนะคะ อันนั้นเดี๋ยวจะไปขยายความอีกที เพราะเป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วคงมีข้อขัดแย้งมากมาย แต่อย่างน้อยหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่อาจารย์ชยันนำมาอ้างถึงทำให้ ตัวเราเองร้านวรากรสมุนไพรนะคะ ไปเสาะหาจนเจอต้นฉบับของดงไม้ของอาจารย์บุญธรรมเข้า เราก็เลยอยากจะขยายความพันไม้อื่น ถ้าเราไม่บันทึกไว้ในแผ่นดินณเวลานี้ ยิ่งนานวันไปต้นไม้หลายๆต้นคงเลือนหาย แล้วก็เอามาตั้งชื่อใหม่ แล้วก็ทำให้เกิดความสับสนมากมาย สำหรับเราถือเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับคนอื่นเราไม่รู้นะคะ แต่สำหรับเรามันเป็นเรื่องใหญ่มาก เราเลยอยากจะบันทึกไว้ในช่วงเวลาชีวิตเรา ต่อนะคะ ตัวศิวเพศแบ่งเป็น3ท่อนเนาะ ท่อนโคนหรือฐานทำด้วยไม้คูณ ท่อนกลางหรือลำตัวทำด้วยไม้ราชพฤกษ์ และท่อนปลายหรือหัวทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ เพราะฉะนั้นไม้3ตัวนี้เป็นไม้คนละชนิดกัน บางคนในปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าคูณหรือราชพฤกษ์หรือชัยพฤกษ์ แต่จริงๆแล้วคูณ ราชพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ เป็นไม้คนละชนิดกัน ตัวฐานสลักเป็นเดือยสอดเข้าโคนของลำตัว ตอนปลายของลำตัวสลักเป็นเดือยสอดเข้าท่อนหัว ก็เรียกว่าไม้3ท่อนเนี่ยเขาทำเดือยให้สอดกลายมาเป็นศิวลึงหรือ ปลัดขิกนะคะ เจาะรูกลางทะลุถึงกัน โดยตลอดแบบนำท่อ3อันมาต่อกัน เห็นว่าวิธีเข้าไม้ถูกหลักวิชาอย่างยิ่ง ตำรากล่าวถึงอภินิหารของศิวลึงไว้ว่าใช้ได้สารพัด นอกจากศิวลึงแล้วยัง พวกว่านต่างๆอีกมากชนิดได้เสาะหานำมาตำผงทำพระเครื่องบ้าง ลูกอมบ้าง กินดิบๆบ้าง ตามแต่ตำราจะว่าไว้อย่างไร ชาวว่านติดตามนะ ข้อ 5 ไม้เป็นสิ่งจำเป็นแก่การครองชีพของชาวโลกทั้งคนและสัตว์ เพราะต่างจำต้องอาศัยไม้ ไม้จึงมีประโยชน์แก่โลกสุดจะคณนา กล่าวโดยรวบยอดก็คือให้ปัจจัยสี่อันได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค สิ่งเหล่านี้ถ้าท่านใช้ความสังเกตอยู่เสมอๆ จะเห็นได้ไม่ยาก กล่าวได้เต็มปากว่าคนเราจะขาดไม้ไม่ได้เลย โลกนี้ไม่มีคนอยู่ได้ แต่ถ้าโลกไม่มีต้นไม้ โลกอยู่ไม่ได้ โบราณท่านแบ่งไม้เป็นสองพวกคือ ชนิดอ่อนนอกแข็งใน อ่อนนอกแข็งใน เช่นตะเคียน เต็ง ประดู่ เป็นรุกขชาติ หนึ่ง พวกแข็งนอกอ่อนใน เช่นหญ้าทุกชนิด พง อ้อย ตาล มะพร้าว เป็นติณชาติหนึ่ง หรือแบ่งอีกอย่างเป็นพวกไม้จริงหนึ่ง พวกไม้ไผ่หนึ่ง ในสองพวกนั้นว่ากันว่าพวกละราว 200,000 ชนิด แต่ได้พบตำราใหม่ว่ามีรวมทั้งสองพวกประมาณ 50,000 ชนิด พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูร ท่านแบ่งของประเภทไม้ไว้ดังนี้ แบ่งตามที่เกิดเป็นสองคือ เกิดบนบก ไม้บก เกิดในน้ำ ไม้น้ำ แบ่งตามลักษณะเป็นสี่คือพวกลำต้นตรง หนึ่ง พวกหญ้าหนึ่ง พวกเป็นเถาเลื้อยหรือเครือเขา หนึ่ง พวกไม้กอไม้พุ่มหนึ่ง แบ่งตามดอกและลูกเป็นห้าคือ พวกไม้ใบวงเล็บไม่มีดอกไม่มีลูกหนึ่ง พวกไม้ลูก วงเล็บมีดอกมีลูก พวกไม้ดอกมีดอกไม่มีลูก แล้วก็พวกมีดอกมีลูกตามฤดู แล้วก็พวกมีดอกมีลูกตลอดปี คนโบราณเขาแบ่งน่ารักดีเนาะ แบ่งตามอายุเป็นสามคือพวกไม้ล้มลุก อายุราว1ปี พวกไม้ล้มลุกยืนต้น อายุเกิน1ปี พวกไม้ยืนต้น อายุนับสิบสิบปี แบ่งตามขนาดเป็น5คือ 1 ขนาดเล็ก 2 ขนาดย่อม 3 ขนาดเขื่อง 4 ขนาดกลาง 5 ขนาดใหญ่ ตำราเก่าไม่ได้บอกลักษณะไม้ไว้ คงบอกแต่เพียงชื่อและประโยชน์ที่จะนำมาใช้ เนี่ย ตรงนี้คือปัญหา ถ้าใครได้ติดตามที่เราได้พูดถึงตำราว่านเก่าๆ จะบรรยายลักษณะไว้น้อยมาก ทำไมท่านถึงบรรยายน้อย เพราะคนในสมัยนั้นเขารู้จักอยู่แล้ว ท่านก็เลยไปเน้นที่สรรพคุณ ชื่อกับสรรพคุณ แต่พอมาถึงรุ่นเราอ่ะ เราไม่รู้กันแล้วว่าต้นไหนเป็นต้นไหน มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเยอะมาก อ่ะ ท่านบอก ลักษณะของไม้แยกเป็นการใช้ประโยชน์ 1 ไม้ใช้สร้างบ้านเรือน 2 ไม้ที่ใช้สร้างยานพาหนะ เช่นรถเรือเกวียน 3 ไม้ที่ใช้ทำเครื่องมือเพาะปลูก เช่นคาดไถ 4 ไม้ที่ใช้ทำด้ามเครื่องมือ เช่นด้ามมีด ด้ามจอบ ด้ามสิ่ว 5 ไม้ที่ใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม 6 ไม้ที่ใช้ทำยา 7 ไม้ที่ใช้เป็นอาหาร การไม่บอกลักษณะไว้เพราะท่านรู้จักไม้ต่างๆดี เช่นเดียวกับแม่ครัวที่ชำนาญ เพียงแต่เอ่ยชื่อกับข้าวอย่างแกงเผ็ด ก็เข้าใจตลอดว่าจะต้องใช้อะไรบ้างและจะปรุงอย่างไร เปรียบอีกอย่างเช่น ใช้คนชำนาญไปซื้อหมูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแจงสีเบี้ยว่าหมูมีรูปร่างเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น การบอกลักษณะไม้จึงไม่มีประโยชน์อันใดแก่ผู้รู้ ความรู้ของท่านได้ดัดแปลงแก้ไขจนถึงจุดอิ่ม อย่างเรือนหรือเกวียน ซึ่งใช้ไม้หลายชนิดประกอบเป็นเรือนร่างอย่างที่เราเห็นปัจจุบัน ขอให้คิดดูว่ากว่าจะสำเร็จเป็นรูปที่สมบูรณ์ ต้องใช้เวลาคิดค้นจัดทำสิ้นเวลาเท่าใด ข้อที่ควรคำนึงคือ แต่ละถิ่นย่อมเรียกชื่อไม้ต่างกัน ลางทีไม้อย่างเดียวกันแต่เรียกชื่อต่างกัน เช่นกระถิน ปักษ์ใต้เรียก ตอเบา เป็นต้น ลางทีไม้คนละชนิดแต่เรียกชื่อพ้องกัน เช่น มะเขือพวง ปักษ์ใต้เรียกมะแว้ง เป็นต้น ทั้งนี้เพราะการตั้งชื่อคนแรกย่อมเป็นไปตามความพอใจของผู้ตั้ง จะว่าของใครถูกของใครผิดไม่ได้ ต้องถือว่าถูกด้วยกัน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์รับสั่งว่า การเรียกชื่อต้นไม้อย่าเถียงกันว่าของใครถูกของใครผิด มิฉะนั้นจะถึงต่อยปากกัน ข้อสำคัญคือให้รู้ว่าไม้ชนิดนั้นๆมีคุณและโทษอย่างไร ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ตำรายาผู้ใหญ่ท่านบอกว่า ยาแก้ไข้ที่ได้ผลนั้น ต้องพร้อมด้วยองค์สองคือ 1. ใช้เครื่องยาสมุนไพรตรงตามตำรา ข้อนี้จะต้องรู้ว่าตำรานั้นเป็นตำราของถิ่นไหน ข้อนี้นับว่าสำคัญไม่น้อย 2. อายุของเครื่องยาสมุนไพรยังอยู่ในอายุการใช้ เช่น ใบไม้แห้งไม่เกิน 3 เดือน ใบไม้สดไม่เกิน 7 วัน รากและเปลือกไม่เกิน 1 ปี กระพี้ไม่เกินครึ่งหนึ่งของอายุไม้นั้นๆ เช่น ลั่นทมอายุได้ 20 ปี กระพี้ใช้ได้ผลไม่เกิน 10 ปี แก่นใช้ได้เท่าอายุของไม้นั้นๆ ส่วนที่เป็นไม้เถาเครือพวกหญ้าต่างๆ ให้ถือเกณฑ์ข้างบนเป็นหลัก ชื่อไม้ในสมุดเล่มนี้ใช้ชื่อภาคกลางเป็นหลัก ที่เรียกหลายชื่อก็ลงไว้เท่าที่ทราบ พร้อมตั้งชื่อที่เรียกแต่ละถิ่นเท่าที่ค้นได้ พร้อมทั้งชื่อแต่ละถิ่นเท่าที่ค้นได้ แต่ละชื่อเรียงตามลำดับอักษร โดยยึดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2493 เป็นหลัก เรียงชื่อภาษาสากล หรือชื่อทางพฤกษศาสตร์และภาษาอื่นๆเท่าที่ทราบต่อไปตามลำดับ แต่ชื่อในภาษานั้นๆก็คงเป็นอย่างเดียวกับชื่อไทยคือ ตั้งกันไปตามความพอใจของผู้ตั้ง ผู้เขียนไม่อาจยืนยันว่าถูกต้อง ขอให้ถือชื่อไทยเป็นหลัก หนังสือเรื่องนี้สำเร็จได้ด้วยอุปการคุณอันสูงส่งของพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณ พระธรรมปัญญาบดี ฟื้น ชุตินัทโท พลายกู่ ปท. 9 วัดสามพระยาพระนคร เนื่องด้วยผู้เขียนได้รับใช้ท่านในงานของสำนักอบรมครูวัดสามพระยาเป็นเวลาหลายปี มีโอกาสเดินทางไปในทุกๆจังหวัด ตลอดจนประเทศใกล้เคียง ได้พบเห็นป่าทั่วเมืองไทย เป็นประโยชน์ ในอันนำความรู้มาเรียบเรียง หากมิได้ท่านแล้วหนังสือนี้ก็เกิดไม่ได้ ทั้งเมื่อรวบรวมเรียบเรียงเสร็จแล้ว ได้นำไปถวายให้ท่านช่วยตรวจตราอีกด้วย อีกท่าน หนึ่งคือ พระครูวิมลธรรมรังสี เงิน สุทันโต ใจยิ้ม ปท. 5 วัดภคินีนาถ ธนบุรี เป็นผู้อุปการะให้ผู้เขียนเดินทางไปไหว้พระในประเทศอินเดีย มีโอกาสสอบสวนไม้ ที่เนื่องในพุทธประวัติและไม้อื่นๆตามสมควร จำนวนไม้ในเล่มมีไม่เกิน 10,000 ชื่อหรือ 10,000 ชนิด นับว่าน้อยเมื่อเทียบกับตำรา ที่ว่ามี 200,000 ชนิดเศษ ดังนี้ จะเป็นเพราะได้สูญพันธุ์ไปมากแล้ว หรือจะเป็นเพราะแต่ละชนิดได้แยกออกไปอีกมากก็เป็นได้ แต่ที่แน่คือผู้เขียนไม่อาจจะหาชื่อได้ครบ ไม้ลางชนิดไม่มีรายละเอียด คงมีแต่ชื่อ ลางชนิดอาจจะซ้ำกันด้วยความไม่รู้ของผู้เขียนก็คงมีมาก ขอท่านผู้อ่านอย่าได้ถือว่าหนังสือเล่มนี้เป็นตำรา เพราะผู้เขียนมิได้ตั้งใจเช่นนั้น ความประสงค์มีเพียงจะรักษาตำราเก่าไว้เท่าที่จะทำได้ เพราะนับวันจะสูญ ด้วยมีของใหม่เข้ามาแทน ทั้งต้นไม้ก็นับวันจะหมดไป ลางชนิดเหลือเพียงชื่อในวรรณคดีเท่านั้น ข้อความในเล่ม เป็นผลงานของคนเก่า ซึ่งตรงกับผลงานของคนใหม่ จะพูดว่าคนใหม่อาศัยคนเก่าก็ไม่ผิด เพราะ เก่าเป็นแนวทางของสิ่งใหม่ ในเรื่องต้นไม้เห็นว่าของเก่าถึงจุดอิ่ม ที่เป็นของใหม่มีเพียงชื่อภาษาอื่นและลักษณะของไม้ ที่ให้ชื่อว่าดงไม้นั้น ผู้เขียนมิได้คิดตั้งชื่อเอง แต่ใช้ตามคนเก่าที่ท่านใช้มานานแล้วนับร้อยปี ผู้เขียนเริ่มจดไว้คราวละเล็กละน้อยเท่าที่จะหาได้หรือรู้จัก หรือจำได้ ตั้งแต่ราวปี พ.ศ. 2481 ถึง พ.ศ. 2511 รวมเวลา 30 ปี โดยใช้อักษรวิธีตามตำราเก่าที่พบ เห็นว่าขืนปล่อยไว้คงจะสูญ ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย จึงได้คิด เรียงเข้าลำดับอักษร แก้ไขอักษร วิธีตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2493 ดังกล่าวข้างต้น ส่วนที่เป็นคำร้อยกรองคงไว้ตามที่ได้อ่านพบ ซึ่งจะได้เห็นในเล่ม ที่คำกลอนมิได้เขียนตามอักขรวิธีปัจจุบัน ที่เมืองไทยมีไม้อุดมสมบูรณ์เป็นที่ขึ้นชื่อลือนามในต่างประเทศตั้งแต่ก่อนพุทธกาล เพราะบรรพบุรุษของเราท่านรักต้นไม้เห็นคุณค่าของไม้ ผู้เป็นหลักของบ้านเมือง ถือเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งในอันที่จะทนุบำรุงต้นไม้ หาอุบายวิธีต่างๆ ที่จะให้สำเร็จผลที่ผู้เขียนเห็นว่า อุบาย ที่แยบคายอย่างหนึ่ง คือกลอนชมดงที่ได้นำมาเป็นตอนๆในเล่ม ผู้เขียนได้วิจารณ์ ความหมายของคำ ผัก พลู หมาก มะ ที่ใช้เรียกไม้หลายชนิด ตลอดจนการตั้งชื่อไม้เป็นภาษาสากลหรือชื่อทางพฤกษศาสตร์ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับไม้หลายข้อ เช่นการตัดไม้ข่มนาม การปลูกต้นไม้ การตอนต้นไม้ การดองผักและผลไม้เป็นต้น เดิมตั้งใจจะรวมเป็นภาคผนวกหรือบันทึกท้ายเล่ม แต่เมื่อเขียนไปจำนวนหน้าได้เพิ่มขึ้น จนไล่เลี่ยกับ ดงไม้ จึงต้องแยกเป็นอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีโอกาสนำมาเผยแพร่ในวันหน้า เมื่อรวบรวมเรียบเรียงจบแล้วได้อ่านโดยตลอดอีกครั้งหนึ่ง ได้พบ ข้อบกพร่องหลายประการ สิ่งที่ควรจะต้องแก้ไขยังมีอีกมาก แต่โอกาสไม่อำนวย ท่านที่เห็นข้อผิดพลาด ขอให้โปรดทักท้วงจะเป็นพระคุณยิ่ง นายบุญธรรม เอี่ยมสมบูรณ์ 20 มกราคม 2518 ต้องถือว่าท่านมีความมานะอุตสาหะพยายามมาก ใช้เวลาถึง 30 ปี กว่าจะรวบรวมดงไม้เอาไว้เป็นทรัพย์อันทรงคุณค่าทางภูมิปัญญาของแผ่นดิน ขอกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้นะคะ